รอยสักเสือเผนนี่จะช่วยปกป้องคุ้มครองเองให้อยู่รอดปลอดภัยจากคมมีดคมดาบแต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้เองคิดชั่วทำชั่วรอยสักเสือเผนนี่ก็จะไม่ปกป้องคุ้มครองเองต่อไปไมา่สน้ั ไปบินทบาทเจอโยมคนนี้ไมนอนเจ็บอยู่แถวกุฏิแล้วนำว่านเนี่ยมันจะช่วยรักษาได้จริงๆหรอครับคุณพันสองพี่ไปสู้กับหุ่นใช่ไหมนั่นมันหุ่นพยนต์ที่ถอดหัวกระไส้ลอยไปลอยมาเอ้ยนั่นมันแสงกระสือสองฝาแหวฉันฉันแล้วเป็นใครผมเ,เป็นครูสอนเด็กปถมนะครับครูท้วยครูถ้่วครูถ้่ถวกูต้องรู้ให้ได้ว่าใครที่มาทำเพื่อนของกูจนเป็นแบบนี้ ตกลงมึงจะช่วยพวกกูป่ะเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเรื่องก๊อปปี้ผมถนัดครับพอดีว่าผมกําลังจะละลายพฤติกรรมตัวเองให้เป็นแบบนักเลงอะไรแบบนี้นช่วยดูให้ทีนะครับได้ครับ๋ยเข้ามาด้วยเข้ามาเดี๋ยวคนนี้ตายคุณยฮะมองหน้ารอะขั่เขาได้ไงดูนั่นนี่โคตรเหมือนไอ้ชีต้าเลยว่ะมึงไปหาตีนให้กูสักห้าหกตีนได้มั้ยถ้ามึงทำได้นะเวางเขาแก้เยอยากเงือกสั่นวาประชาชน แจ้งตำรวจตอนี้เลยตำรวจผมก็จะให้มาดูงานผมคุณเล่นใหญ่ไปไหมครับมองมานี่คุณชูยไอ้ตันไนเดี๋ยวดูวันนี้ใครอยากดูมวยคุณได้เห็นนะเครื่องดนๆรามาม้าล่าหัวหลวงพี่ทำาไงต่อไปครับรึกแล้วอย่ามาเล่นฉันหลงพี่แล้วจะถีบไปโน่ละใส่เสื้อเผ่นใครเห็นก็ว่าดี ไอ้เปง้งงั้นเจอกันระเบ้าหน้ายสัตว์ไอ้เหี้ยคนละเรื่องไอ้แรมเสรนเจิ้น6เมษายนาเต็มคาราเบลในโรงภาพยนตร์